สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ห้า แห่งเลยในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มานี่คือมันหลากหลายมากจริงๆนะคะ มีตั้งแต่ธรรมชาติสวยๆ ไปจนถึงเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่แบบอย่างรากลึกเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเอ่อแก่นสำคัญ จุดเด่นจริงๆ แล้วก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาให้เห็นภาพชัดๆกันค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันเป็นภาพรวมที่น่าสนใจมากนะครับทำให้เราเห็นเสน่ห์หลาย ๆ ด้านของอุตรดิตถ์เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันให้ลึกขึ้นไปอีกครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ธรรมชาติสวยๆ ก่อนเลยนะคะ ในข้อมูลพูดถึงเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็พื้นที่ใกล้ๆกันอย่างอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านค่ะ แน่นอนว่าเรื่องวิวสวย กิจกรรมล่องแพพายเรืออันนี้เด่นอยู่แล้ว แต่ว่าเอ่ออยากให้ช่วยขยายความหน่อยค่ะว่าเบื้องหลังความสวยงามเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้างคะจากข้อมูลที่เรามี
ครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องขนาดกับความสำคัญเชิงนิเวศครับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเออไม่ใช่แค่อ่างเก็บน้ำวิวสวย ๆ กว้าง ๆ นะครับ แต่มันคือเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย เป็นแหล่งน้ำจืดที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็อุทยานลำน่านน่านที่อยู่ติดกันเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นปอดเป็นบ้านให้สัตว์ป่าเยอะแยะเลยครับ การได้ไปพักผ่อนตรงนั้นก็เลยเออเหมือนได้สัมผัสระบบนิเวศที่สำคัญมากๆจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวชมวิวเฉยๆ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลย คือมันมีมิติที่ลึกกว่าแค่เรื่องท่องเที่ยวเนาะ ทีนี้ไปต่อกันที่อีกที่หนึ่งไฮไลท์ทางธรรมชาติเหมือนกันที่ข้อมูลก็เน้นมากๆ คือ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวค่ะ แค่ฟังว่ายอดเขาสูงตั้ง สองพันร้อย กว่าเมตรที่ก็โอ้โหแล้วนะคะ ยังมีทุ่งดอกไม้เฉพาะถิ่นอย่าง ดอกงอนนาคา มีลานสนสวยๆอีก แถมบอกว่าถ้าโชคดีอากาศดีๆ นี่มองเห็นไปถึงฝั่งลาวได้เลย อันนี้น่าทึ่งมาก มีอะไรที่ทำให้ที่นี่พิเศษขึ้นไปอีกไหมคะ จากข้อมูล
ครับความพิเศษมันอยู่ที่ระบบนิเวศบนที่สูงนี่แหละครับ ข้อมูลระบุชัดเลยเรื่องลานสนสามใบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แล้วก็ทุ่งดอกไม้หายากอย่างดอกงอนนาคลาที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะบานแค่ช่วงปลายฝนเท่านั้นเอง เป็นพืชที่แบบปรับตัวเก่งมากให้อยู่รอดบนนั้นได้ ส่วนเรื่องมองเห็นไปถึงฝั่งลาวเนี่ยก็เพราะความสูงแล้วก็เอ่ออากาศที่เปิดโล่งจริง ๆ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ มันก็เลยเป็นเสน่ห์ที่แบบดึงดูดนักเดินทางสายธรรมชาติ สายผจญภัยหน่อยๆครับ
อ่าชัดเจนเลยค่ะ เป็นธรรมชาติที่อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการขึ้นไป แต่ก็ดูคุ้มค่ามากๆนะคะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อมูลพาเราไปแถวแถวอำเภอลับแล เริ่มจากวัดพระบรมธาตุทุ่งหยางที่บอกว่าเป็นวัดเก่าแก่สไตล์ล้านนา เออไม่ทราบว่าตรงคำว่าสไตล์ล้านนา ในบริบทวัดนี้เนี่ยพอจะขยายความจากข้อมูลได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ได้ครับ คือจากข้อมูลแล้วก็ลักษณะสถาปัตยกรรมที่เขาอธิบายไว้นะครับ สไตล์ล้านนาที่วัดนี้เนี่ยเอ่อที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือองค์เจดีย์ที่เป็นทรงระฆังคว่ำอะครับ แล้วก็มีฐานสูงซ้อนกันหลายชั้น แล้วก็อาจจะรวมถึงพวกเอ่อลวดลายปูนปั้น หรือการตกแต่งอื่น ๆ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางล้านนาด้วยนะครับ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานวัฒนธรรมในอดีตของพื้นที่แถบนี้ได้ดีเลย แล้วการมีหลวงพ่อประธานเท้าซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญ ก็ยิ่งตอกย้ำว่าวัดนี้เป็นศูนย์กลางทางจิตใจของผู้คนมานานมากครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่เห็นร่องรอยวัฒนธรรมชัดเจนขนาดนั้น แล้วไกลๆกัน ข้อมูลก็พูดถึง วัดพระแท่นศิลาอาสาน อันนี้อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ จุดเด่นคือมีฐานหินศักดิ์สิทธิ์ ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่สำคัญขนาดนี้คะ เท่าที่ข้อมูลบอก
ครับ อันเนี้ยข้อมูลเขาชี้ไปที่ความเชื่อท้องถิ่นเลยนะครับ ที่มันผูกพันกับลักษณะทางภูมิศาสตร์มาก ๆ คือการที่มีแท่นศิลาธรรมชาติขนาดใหญ่ อยู่บนยอดเขาเขาเต่าเนี่ย มันถูกตีความให้ความหมายในเชิงศักดิ์สิทธิ์มานานแล้ว ตามตำนานความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมานะครับ จนกลายเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองด้วย ความเชื่อในพลังของสถานที่ผนวกกับเรื่องเล่าทางศาสนา ก็เลยทำให้ที่นี่ เอ่อมีความสำคัญทางจิตวิญญาณสูงมากๆกับคนในพื้นที่ครับ ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นพื้นที่แห่งศรัทธาที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติโดยตรงเลย
อืม การผสมผสานความเชื่อกับธรรมชาตินี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ข้อมูลพาเราข้ามไปที่อำเภอพิชัย ไปดูสะพานปรมินทร์เป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำน่านที่เก่าแก่มาก สร้างตั้งแต่สมัยรห้าเลย แถมยังมีเรื่องราวผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาด้วย ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่สะพานธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ข้อมูลเน้นย้ำเลยว่าสะพานนี้เป็นมากกว่าแค่โครงสร้างพื้นฐานนะฮะ มันเหมือนเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์เลย เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาเส้นทางรถไฟสายเหนือในยุคแรก ๆ เลย การที่เคยถูกทำลายช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็เหมือนบันทึกเหตุการณ์สำคัญของประเทศเอาไว้ การมีอยู่ของสะพานนี้ก็เลยเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน เป็นทั้งอนุสรณ์และก็ยังใช้งานได้จริงอยู่ด้วยนะครับ การที่มีสวนสาธารณะริมน้ำอยู่ใกล้ๆ ก็เป็นการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยด้วยครับ
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าข้อมูลชุดนี้ฉายภาพอุตรดิตถ์ที่แบบมีหลายมิติมากๆเลย ตั้งแต่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ มีระบบนิเวศเฉพาะตัวมากๆ วัดวาอารามที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ไปจนถึงโครงสร้างที่เป็นเหมือนพยานของยุคสมัย แล้วภาพรวมทั้งหมดนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับจังหวัดนี้ได้บ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อก็คือ การที่สถานที่หลากหลายแบบนี้ ทั้งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง หรือที่มนุษย์สร้างจากศรัทธา จากความจำเป็นเนี่ย มันยังคงอยู่ แล้วก็ยังมีความหมายสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เคยขาดเลยนะครับ ระหว่างผู้คนกับผืนแผ่นดิน กับประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเชื่อของพวกเขาได้อย่างไรบ้าง สถานที่เหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่จุดเช็คอินสวยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนบทบันทึกที่มีชีวิตของอุตรดิตถ์เลยก็ว่าได้ครับ ชวนให้คิดต่อดีครับ